สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามากันที่คอนเสิร์ตของ Ed sheeran ที่ราชมังคลากีฬาสถานนี่ข้างหลังนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ นี่มาดูที่บรรยากาศร้านค้าขายของมีพัดของ Ed sheeran ด้วย ข้างในมีของขายเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งของกินของที่ระลึกด้วย แล้วก็คนก็กำลังมารอที่จะเข้าไปในสนามกีฬากันเยอะมาก มีทั้งเสื้อพัดลมนะคะ มีแท่งไฟ ยางรัดผม body paint ก็มี นี่เลือกลายได้เพิ่มความสวยก่อนเข้างาน <laughs> พัดลมน่ารักมาก บรรยากาศร้านค้าขายของพัดตลกมากทุกคน พัดหน้าพี่เอส เดี๋ยวเราไปเดินเข้าข้างในกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอเพื่อนมาค่ะก็มีของกินขายเยอะเลยนะจ๊ะ ดูบรรยากาศบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปดูทางเข้ากันก่อน ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ถามว่า กันอะไรได้ งงมาก ห้ามเอาขนมเข้ามา ทิ้งขนมเต็มเลย มีน้ำเปล่ากับน้ำส้ม เป็นน้ำเปล่ากระป๋อง แล้วก็น้ำส้ม ทางขึ้น อ๋อ ยังยังยัง ไปแล้ว พระเยซู อุ้ยตรงนี้พอดีเลยพี่ ตรงหน้าจอพอดีเลย ไม่ต้องเงยหน้า เลย สวยเนาะ เลิศอ่ะ
So much. And then when we can mean to every corner of the world. And what I love about
มากเลย สวย part แรกแล้ว เก้า แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอ
Right, this is how it's gonna work, okay? Everyone on this side, I'm gonna give you something to sing. Do not stop singing it. Then I'll come over to you guys, okay? Repeat after me. Here we go. Here we go. Just sing whoa. Keep that going. Keep that. Keep that going. Keep that. Sing that. This side. Just sing whoa. Louder and louder and louder. Sing. Give me love. Give me love. Sing loud. Give me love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 . Right, loud as you can. Sing it.